مقامات۔
تھائی زبان۔
สถานที่ ภาษาไทย
خریداری کرنے کے لیے مختص جگہ۔
ห้างสรรพสินค้า
سپر مارکیٹ۔
ซูเปอร์มาร์เก็ต
پٹرول پمپ۔
ปั๊มน้ำมัน
بحیرہ۔
ทะเล
گھر۔
บ้าน
ہسپتال۔
โรงพยาบาล
ہوائی اڈہ۔
สนามบิน
دریا۔
แม่น้ำ
ریل گاڑی سٹیشن۔
สถานีรถไฟ
تھانہ۔
สถานีตำรวจ
گاؤں۔
หมู่บ้าน
پل۔
สะพาน
برج۔
หอคอย
اسکول۔
โรงเรียน
سمندر۔
มหาสมุทร
جنگل۔
ป่า
پارک۔
สวน
شہر۔
เมือง
جامعہ۔
มหาวิทยาลัย
ساحل سمندر۔
ชายหาด
کیفے۔
คาเฟ่
عجائب گھر۔
พิพิธภัณฑ์
بس اسٹاپ۔
ป้ายรถเมล์
فیکٹری۔
โรงงาน
ہوٹل۔
โรงแรม
بینک۔
ธนาคาร
اسٹیڈیم۔
สนามกีฬา
फील्ड।
เกษตร
कौमी बागिस्तान।
อุทยานแห่งชาติ
कुतुब खाना।
ห้องสมุด
महल।
วัง
सुरंग।
อุโมงค์
रेस्तरां।
ภัตตาคาร
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา